ป๊าด มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกัน ส้มตำ ส้มตำเนาะ สิว่าหยังคือปลาหมึกแท้ บ่แม่นเด้อพี่น้อง ฮอทดอกต้มกับลูกชิ้นนะ ข้าวหุงไรซ์เบอร์รี่ โอ้ย โทษที เหวี่ยงหลายตาบ่ แซ่บโพดแซ่บโพดพี่น้อง ผักเกษตรเก็บมาเด้อ กินนำกัน ใส่บักเขือเหลืองพร้อมเด้นี่ แล้วก็ถั่ว ไอ้นั่นน่ะ ถั่วลายทหารพี่น้อง ชาวบ้านปลูกเอง ซื้อเพิ่น เจ้าของบ่ได้ปลูกดอก แต่กำ 10 บาทก็ได้บักหลายหนึ่งเนาะ มาเด้อพี่น้อง โอ้ย แซ่บ พี่น้อง เอามือหยุมจักหน่อยก่อน แซ่บคัก เป็นฮอทดอกเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แซ่บแฮงนี่ อีหลี ตำใส่บักเขือเหลือง บักเขือเหลือง บักเขือคืนนะพี่น้อง อื้อหือ แซ่บคักเด้อ อาหารบ้านเฮาใส่บักกอกพร้อม กินข้าวแกล้มจักหน่อยก่อนพี่น้อง เพราะว่าหยัง ย้านแสบท้องเนาะ บักกอกอันสุกเนาะ ฤดูกาลนี่แซ่บเด้อพี่น้อง มาใส่นี่เห็นบ่เนี่ย พู้นน่ะ แซ่บหลาย ขาเตะโต๊ะเก้าอี้ เป็นข้าวกล้อง ข้าวอันกล้องแล้วมาหุงผสมกับข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะพี่น้อง แซ่บหลาย ลูกชิ้น ลูกชิ้นกับฮอทดอกบ่ได้ทอดเด้อพี่น้อง เอาต้ม ต้มแล้วมากินกับ เสียดายบ่มีอันผักหลายๆ อย่าง แต่ว่าก็มีอันผักเกษตรหรือกระถินน้อยเนาะ แซ่บคือกัน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามารับชมแซ่บๆ กันพี่น้อง ฤดูกาลนี้คือบักกอกสุกเนาะพี่น้อง ตำแล้วมันแซ่บนะ ส้มแซ่บ ขออนุญาตกินต่อเนาะพี่น้อง แซ่บอีหลี โซ้ยนำกันพี่น้อง